สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องไข่มุก CNY Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกนะคะว่า คิดชื่อคลิปไม่ออกกันจริง ๆนะคะ เพราะว่า วันนี้มันได้เกิดเหตุการณ์แบบว่าสถานการณ์ที่ตึงเครียดกันมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่หนูไปจนถึงคุณแม่แล้วก็ไปถึงพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนก็ คือตอนนี้ระยะเวลาที่เราเริ่มทำ YouTube กันมาก็ นับได้ก็1 ปีครบปีหนึ่งพอดีเลยนะคะ ก็ถือว่าก็ผ่านอะไรกันมาหลายอย่างมาก ๆทำให้หนู แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนแบบ อยู่กันแบบ วิตกกันมากๆ กังวลกันมาก ๆ แบบ จับโทรศัพท์กันตลอดทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ พวกเราแบบช็อกมากๆเพราะว่าทำตัวกันไม่ถูกนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อกันในทิศทางไหนดีนะคะ หนู <laughs> ไม่รู้จะพูดดีไหม ก็ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะ หนูก็ คือมันมีหลายอย่างแบบเข้ามา ในชีวิตหนูมากๆ ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ การคิดชื่อนะคะ ก็ตอนนั้นก็คือตื่นเต้นกันมากเลย เพราะว่าจะได้ทำ YouTube ก็แบบไปถามคนนู้นคนนี้ จนได้ชื่อนี้มาว่าไข่มุก CNY นะคะ แล้วก็เป็นชื่อที่ชอบมากๆเลย ซึ่งแต่ละคลิปที่เราทำนะคะ คือพวกเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ย เราจะได้ผลตอบรับออกมาเป็นยังไง จะได้รับผลตอบรับที่ดีไหม หรือว่าไม่ดีเลย ซึ่งเราก็ได้เจอกันจริง ๆ ค่ะ ได้เจอกับทั้งโดนวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบว่าแบบ เฮ้ย จะไปรอดหรออะไรเงี้ย มาทำคนเดียวแล้ว คิดว่าตัวเองแบบ เก่งมากเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยถึงแบบได้ออกมาทำเองอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะเป็นคำที่ดูแบบโห มันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ หนูแบบโดนอย่างนี้มาตลอดเลยอะไรอย่างนี้ ในผ่านทุกช่องทางคอมเมนต์แบบว่าจะไปรอดใช่ไหมทำอะไรอยู่แบบคิดดีๆ แบบ แน่ใจนะว่าจะทำอย่างนี้อะไรเงี้ยทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย คือโดนมามากๆเลยค่ะ แบบกระแสหลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube จนเริ่มสร้างวงเอง เริ่มทำเพลงแรกอะไรอย่างเงี้ยโดนทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าถึงหนูจะแบบมีช่วงที่ท้อบ้าง แต่ก็มีสิ่งหนึ่งเลยที่แบบทำให้หนูอยากทำช่อง YouTube ต่อไปก็คือ คนที่ดูอยู่ตอนนี้ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ คือหนูไม่รู้ว่าถ้าไม่มีทุกๆคน หนูแบบจะมาถึงตรงนี้ได้ยังไง หนูแบบจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง คือมันเป็นความฝันที่ไม่กล้าฝันนะคะทุกคน จากเด็กคนหนึ่งที่แบบฝันว่าแบบเอยอยากทำช่อง YouTube อยากเป็นนักร้องเป็นดารานักแสดง แบบไม่คิดด้วยซ้ำว่าแบบเมื่อก่อนเราก็ ตะเวนไปแคสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็แบบไม่ได้มีคนรู้จักมากมายขนาดนี้จนตอนนี้ก็เริ่มมีฐานแฟนคลับมากขึ้นก็คือ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนที่ดูอยู่ในตอนนี้นะคะก็ ขอบคุณมากๆนะคะก็เราเป็น เหมือนเราเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันเลยนะคะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ แล้วก็ เอาล่ะ จนวันนี้นะคะ เราก็ได้ มานั่งคิดประชุมกันเลยเมื่อคืนแบบว่า เอ้ยเราทำกันก็มา1 ปีแล้วนะอะไรอย่างนี้ เรา จะไปต่อไหมมันก็มานั่งคิดนะคะว่า1 ปีนี่มันก็พอใจมากๆนะคะก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ผลตอบรับก็รู้สึกดีมากๆขอบคุณมากๆนะคะ แต่สุดท้ายมันก็ต้องมาถึงตรงนี้นะคะเริ่มต้น มันก็ต้องมีจุดนี้ที่จะต้องมาถึง ซึ่งหนูก็ได้มาถึงจุดนี้แล้ว เราจะทำยังไงดีกับช่อง YouTube ไข่มุก CNY ซึ่ง สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือ ไม่อยากพูดเลยอะ แต่มันก็ต้องพูดค่ะทุกคน สิ่งที่เราจะทำกันต่อไป ก็คือ เราคงจะ ต้อง ฉลองค่ะทุกคน โอ้เย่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  ซึ่งสิ่งที่เราจะทำก็คือฉลองนั่นเองค่ะทุกคนฉลองต้อนรับ1 ล้าน Subscribe ข้างบ้านจะด่าไหมยังไงสินั่นแหละค่ะทุกคน ก็ครบ1 ล้าน Subscribe แล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า Thank you ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่คอยที่ติดตามกันตั้งแต่คลิปแรกจนมาถึงตอนนี้เลยนะคะถ้าใครที่ติดตามตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้นะคะก็คือ น่ารักมากๆนะคะ I love you ขอบคุณทีมงานนะคะที่ ดูแลที่คอยตัดต่อคลิปที่คอยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะแล้วก็ ที่แบบคอยตัดกันจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนตัดกันจนถึงเช้าตั้งแต่5 ทุ่มจนถึง6 โมงเช้าอะไรอย่างนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกๆคนนะคะที่เคยร่วมงานกันมานะคะหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะ คุณ CEO นะคะ คือคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ ที่ช่วยออกงบเบิกงบทุกๆอย่างเลยนะคะ ขอขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you for follow me and I hope you will follow me always. Thank you. ต่อไปนะคะก็อยากสิขอขอบคุณ พี่น้องชาวสปป.ลาวพี่น้องชาวอีสานและก็ชาวไทยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เมตตาและก็เอ็นดูอีหลาน้อย ไข่มุกคนเดิม เพิ่มเติมก็คือ งามขึ้น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วก็หวังว่าสิได้ตามข่อยตลอดไปเด้อค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ขำอ่ะจะพูดยังไงดี สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ วอลเปเปอร์สีขาว <laughs> ไม่ใช่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ คนนี้ค่ะโอ้กลับด้าน ไม่ช่วยกันชงเลยอ่ะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณ คนนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยที่ นี่นายรู้หรือเปล่า ว่าตอนนี้นายสวยมากแต่ดูสภาพตอนนี้สิ ไม่ได้แต่งหน้ามันต่างกันมากเลยนะ เจ้าหูบอ ว่าตอนนี้มีคนกด จะร้องไห้ จะร้องไห้อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งเอ้ยนี่จะร้องจริงอันนี้จะร้องจริง เจ้าหูบอว่าตอนนี้มีคน อายา เจ้าหูบอว่าตอนนี้มีคนห้องไห้อ่ะ ค่ะก็ ขอบคุณ โอ๊ย เอ้ย ว่าจะไม่ร้องแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดว่าหนูเป็นคนร้องไห้เก่ง หนูไม่อยากร้องไห้ทุกคน โอ๊ยไม่อยากให้คลิปนี้เศร้าเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณ หนูนะคะ ก็อยากจะขอบคุณตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่ทำงานอย่างหนักนะคะ จน ตอนนี้ยอด sub นะคะ ก็มาถึง1 ล้าน sub แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ตั้งใจทำทั้งผลงานเพลง แล้วก็ผลงานการแสดงทุกๆผลงานตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ จนมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนัก ขอบคุณจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ support กันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างเลยนะคะ คือแบบไม่ จะคือจะมีหนูคนเดียวไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีทุกคนนะคะนั่นแหละค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนมีผลต่อตัวหนูมากนะคะ สัญญาว่าหนูจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากๆนะคะ หนูก็ จะ เป็นไข่มุกCNYที่น่ารักคนเดิมนะคะ และสำหรับวันนี้ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ <laughs> เขาทำอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม ขอบคุณค่ะ 9 9 9 9 9 9อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน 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 อีกหนึ่งคนค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม อีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนเท่านั้น ตอนนี้คือสถานการณ์ที่เราลุ้นกันมากเลยนะคะว่า ลุ้นกันทั้งบ้านเลย อีกคนเดียว นี่หนู refresh เรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอ๊ย ทุกคน ทุกคน ทุกคนมันขึ้น ทุกคนหนูจะตายอะ ขอบคุณมากเลยทุกคน มันขึ้นล้านหรือยังเนี่ย แป๊บนึงนะคะ วันที่จารึกไว้นะคะในประวัติศาสตร์โลก 21 กรกฎาคม พศ 2564 นะคะ เวลา 3 ทุ่ม 43 นะคะ เลิกทำยามดีนะคะ ดีใจมากๆทุกคน